ว่าเอ้า แล้วพระหนีไปหมดเลยแล้วฉันแล้วหนูจะสวดกับใครเนี่ยแล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่าเออ ยังไงก็ยังไงละสวดก็สวดว่าอยู่คนเดียวก็อยู่กลัวก็กลัวในความรู้สึกน้องบอกว่าก็รู้สึกกลัวแต่ว่า เขามีกำลังใจพลังใจที่จะช่วยเขาคิดอย่างนั้นนะคะในจิตของเขาเขาก็เลยนั่งสวดเขาบอกว่านั่งสวดไปสักพักเห็นเป็นเหมือนลูกแก้วอะค่ะเป็นแสงเหมือนลูกแก้วอะลอยแบบเยอะเยอะมากเยอะเยอะจนไม่รู้ว่าจะบอกว่าเยอะขนาดไหนแบบเขาบอกว่ามันขึ้นแบบหลายสีมากเลยไม่ใช่แค่สีขาวเป็นสีนู่นสีนี่สีเหลืองสีส้มสีขาวสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่า เยอะมากเลยลอยขึ้นบนฟ้าแบบเหมือน จะเรียกว่าอะไรเหมือนดาวนะคะฟิวฟิวฟิวขึ้นอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันแบบเป็นสีแบบเขาบอกโห ดวงจิตที่แบบ เขาคิดในฝันนะคะว่าดวงจิตของคนที่ตกค้างวิญญาณที่ตกค้างมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอคนที่ตกภพภูมิอะค่ะตามถ้าเป็นตามหลวงตามาพูดท่านจะบอกว่าตกภพภูมินะคะพวกที่ เสียชีวิตก่อนเวลาอันสมควรแล้วก็ติดกับอยู่ตรงนั้นไม่สามารถ ไปภพภูมิที่เขาสมควรจะต้องไป เวลาเราสวดเนี่ยท่านบอกว่าหลวงตามาบอกว่าไม่ใช่ว่าเราสวดไปแล้ว เราสามารถจะส่งให้เขาเป็นเทวดาไม่ใช่นะคะก็คือเราปล่อยให้เขาหลุดจากตรงนี้ไปสู่ภพภูมิที่เขาสมควรจะต้องไปแล้วแต่เวรแต่กรรมที่เขาทำมาหลวงตามาจะบอกประมาณนี้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะหลังจากนั้นน้องสาวบอกว่าฝันหลังจากที่ฝันคืนนั้นก็ไม่เข้าใจนะคะเขาก็เล่าให้ดิฉันฟังอยู่ในความฝันเนี่ยแต่ตอนนั้นเขายังไม่เริ่มสวดเขาก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมฝันแบบนี้ว่ายายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าเอ๊ะหรือว่า มีหรือว่า เราจะต้องทำอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คิดไม่ออกจนน้องมาเริ่มเห็นพระคาถาแล้วก็เริ่มสวดแล้วก็เริ่มสัมผัสได้น้องก็เลยเข้าใจว่าอ๋อ ท่านมาบอกว่าเราอ่ะมีหน้าที่ที่จะต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหน้าที่ที่จะต้องทำที่รออยู่ก็คือจิตเราอะค่ะรู้ก่อนตัวเราอีกอะไรเงี้ยค่ะจิตเราจะรู้ก่อนที่เราจะเริ่มปฏิบัติอะไรบางอย่างแบบเนี้ยคือบางท่านเหมือนที่ดิฉันเคยเล่าให้ฟังว่าเดจาวูใช่ไหมคะว่าเราจะรู้สึกว่าเราไปโน่นมานี่ มาก่อนและเวลาเราไปเจอจริงๆด้วยกายเนื้อเราเนี่ยด้วยตาหูจมูกเราเนี่ยเราจะรู้ว่าเฮ้ยตรงนี้ดิฉันเคยมาแล้วดิฉันเคยมาทำแล้วเคยมาแล้วเคยทำแล้วอะไรประมาณเนี้ยก็เหมือนกันที่น้องสาวเป็น แล้วทีนี้จะเล่าสิ่งหนึ่งให้ฟัง ช่วงที่ไม่นานที่ผ่านมาเนี่ยค่ะน้องน่ะจะชอบวันนั้นเป็นวันหยุดน้องบอกว่าน้องอาจจะชอบสวดมนต์ตาม ไลฟ์สดใช่ไหมคะตามที่ท่านสวดมนต์ไลฟ์สดในช่วง ตอนเย็นแล้วทีเนี้ยน้องก็ สวดแล้วก็หลับไปสวดเปิด YouTube แล้วก็หลับไปแล้วทีเนี้ยน้องบอกว่า มีผู้ชายเนี่ยเข้ามาเคาะประตูแล้วก็เปิดฟึบเข้ามาแล้วก็บอกว่า พี่ผมขอบุญหน่อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> น้องรู้แล้วล่ะค่ะว่าเป็นผีเนาะเพราะว่าเขาก็บอกอยู่แล้วว่าถ้าใครมารับก็มาเลยนะอะไรเงี้ย เด็ก จะบอกว่าแก่ก็ไม่ใช่แล้วค่ะเป็นวัยรุ่นน้องบอกเป็นวัยรุ่นประมาณสัก20อัพอะไรอย่างเงี้ยเขามากัน2คนแล้วเขาแบบ คือน้องดิฉันคิดว่าที่เขาเคาะแล้วเขาเข้ามาได้นี่เพราะว่าน้องไม่ได้ครอบวิมานห้องไว้อพาร์ตเมนต์ไว้เนาะอพาร์ตเมนต์ห้องตัวเองไว้ แล้วทีเนี้ยน้องก็บอกว่า ก็เลยบอกมันว่าเออเอาไปเอาไปเลยเอาไปเลยไม่คนจะนอนคนจะนอนคือแบบแล้วทีเนี้ยน้องและไอ้ผู้ชาย2คนเนี่ยมันพูดจบน้องพูดจบมันก็วิ่งออกจากห้องไปเลยอะไรเงี้ยน้องก็เลยบอกว่ายายดูดิเวลาตื่นขึ้นมาแล้วนะคะผีน่ะมาขอบุญหนูหนูสวดแล้วหนูเผลอหลับไปอย่างเงี้ยแบบ ในความรู้สึกมันเป็นกึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะแต่เขารู้ว่าเป็นวิญญาณไงคะ น้องบอกว่าผีน่ะมาขอบุญหนูแล้วหนูน่ะโมโหมันหนูกำลังจะนอนอยู่ แล้วทีเนี้ยหนูแบบกำลังแบบเหมือนคนมันง่วงนอนนะคะง่วงนอนแล้วแบบไม่อยากให้ใครมากวนอะไรอย่างเงี้ยน้องมันก็เลยว่าเออเอาไปเลยอยากได้ก็เอาไปเนี่ยคนจะหลับจะนอนอย่ามากวนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาเล่าให้ฟังน้องมันพูดเป็นก็หัวเราะหนูก็เนาะมาขอตอนคนจะนอนคน มาขอตอนที่คนนอนอยู่แล้วน้องสาวมันจะเป็นโรคประมาณหนึ่งว่าเวลานอนเนี่ยห้ามใครแบบมาเรียกมาอะไรอย่างเงี้ยมันจะรำคาญอะไรเงี้ยค่ะ ก็นี่แหละค่ะก็คือมาเล่าให้ฟังแล้วก็ มีคุณคนหนึ่งเนาะ พอดีเขาบอกว่าเขาสวดไปแล้วสัก <laughs> ก็คุณคนนี้คุณ เขาชื่อมดแดงมดแดงมั้งคะถ้าดิฉันจำไม่ผิดเนาะเขาบอกว่าสวดไปแล้วสักพักหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าขี้เกียจแล้วก็ตอนแรกเขาตั้งจิตว่าจะสวด เป็นรอบๆมั้งคะว่าวันหนึ่งกี่จบอะไรเงี้ย เขาบอกว่าผมสวดไปแล้วผมรู้สึกขี้เกียจแล้วบางวันผมก็ไม่สวดเลยผมก็รู้สึกผิดอะไรเงี้ยก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะถ้าจิตเราอะตั้งมั่นอยู่แล้วว่าเราจะสวดตลอดชีวิต เราบอกจิตเรานะคะ <laughs> อย่าบอกตัวเราเพราะว่าตัวเรามันไม่รู้สิดิฉันจะบอกนะคะว่าถ้าเราบอกจิตเราอะช่วงที่ บอกจิตเราตั้งจิตอธิษฐานตั้งสัจจะอธิษฐานกับตัวเองว่าจะสวดตลอดชีวิตเราจะสวดน้อยบ้างมากบ้างในแต่ละวันก็ไม่เป็นไรคืออย่าทิ้งไปเลยเพราะว่าหลวงตามาบอกว่าเวลาเราสวดไปสักระยะหนึ่งแล้วเราเริ่มขี้เกียจเราเริ่ม ไม่อยากสวดแล้วแสดงว่าตอนที่เราแสดงว่าเราสวดยังไม่เบาเพราะเวลาเราสวดเบาแล้วเนี่ยค่ะเราจะ ไม่รู้สึกขี้เกียจเลยเพราะว่าดิฉันจะไม่รู้สึกขี้เกียจเลยเพราะว่า ดิฉันจะตั้งจิตว่าดิฉันจะสวดทุกครั้งที่ระลึกได้ และเวลาดิฉันระลึกได้ตอนไหนดิฉันก็สวดระลึกได้ตอนไหนก็สวดเวลาดิฉันนั่งทำงานเนี่ยค่ะ ก็ทำงานนะคะก็ทำงานก็ลืมบทสวดไปแต่ว่าถ้าว่างปุ๊บดิฉันก็จะดีดขึ้นมาปั๊บเลยดิฉันก็จะสวดแล้วดิฉันรู้สึกว่า มันตอนที่พระคาถาดีดขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้บังคับตัวเองไงคะเพราะว่าเราจะบังคับให้เราไปคิดถึงก็ไม่ใช่เพราะว่าดีดขึ้นมาปุ๊บเราก็สวดต่อเลยฉะนั้นดิฉันก็เลยอยากให้บางท่านที่รู้สึกขี้เกียจมากๆแสดงว่าเรายังสวดจิตไม่เบานะคะ ลองให้เราตั้งจิตว่าจะสวดทุกครั้งที่จิตระลึกได้ แล้วก็ไม่รู้สึกกดดันตัวเองอะค่ะสวดไปสวดไปสวดไป ถ้าจิตเราติดเมื่อไหร่มันจะไม่รู้สึกว่าเราบังคับตัวเองเลยค่ะ มันจะเป็นความรู้สึกเองนะคะมันจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นเองก็เลยบอกอยากบอกท่านว่าถ้าใครสวดไปแล้วขี้เกียจอย่าทิ้งนะคะอย่าทิ้งเพราะว่าหลวงตามาบอกว่า ถ้าเราสวดแล้วสักระยะหนึ่งเราขี้เกียจเราเบื่อเราอะไรเงี้ยแล้วเราทิ้งไประยะนานเลยไปติดทางโลกนู่นนี่นั่นเนาะก็ จิตเราก็จะกลับไปแบบเดิมไปแบบเดิมคือหูตาจมูกนะคะ ตาทางโลกเนาะ ก็จะติดไปกับทางโลกเยอะแล้วทีเนี้ย เราจะไม่รู้ว่า ความสุขทางใจมันเป็นยังไงที่ดิฉันพูดนี่ดิฉันผ่านมาหมดแล้วนะคะ ว่าความวุ่นวายมันเป็นยังไง เพราะว่า เรามีแต่ทางโลกเข้ามา แล้วทีเนี้ยหลวงตามาก็เลยว่าอย่าทิ้งนะเพราะว่าเวลาทิ้งแล้วจะกลับมาสวดใหม่นี้ก็รู้สึกว่ายากถ้าเราไม่มีแรงใจในการกระตุ้นหรือว่าเราไม่มีปัญหาในชีวิตเราก็จะไม่คิดถึงพระคาถาเลยก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะก็คือ สวดดิฉันไม่ได้บอกว่าต้องสวดอะไรนะคะก็คือถ้าท่านติดบทไหนอยู่ด้วยท่านก็สวดไปด้วยก็ได้เพราะว่าดิฉันก็สวด ตอนนี้ก็หลายคาถาเหมือนกันนะคะก็สวดเหมือนกัน สวดติดหลายคาถาเหมือนกันก็ พุทธังชีวิตตังเมปูเชมินี่คือประจำใจเลยเนาะคือถวายชีวิตแก่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่นแหละค่ะก็เลยมาอยากเล่าให้ท่านฟังว่าแต่ละท่านสวดไปแล้วเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างประสบการณ์ของแต่ละท่านเนาะก็พยายามนะคะถ้าเราไม่จำเป็นว่าเราต้องสวดมากๆสวดเคร่งเป๊ะแน่นปึกอะไรอย่างเงี้ยคือ <laughs> แบบจะบอกว่าไงคะตามศาสตร์เป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเราไม่ว่างอะค่ะดิฉันเคยผ่านชีวิตการทำงานแบบประจำวันมาแล้วดิฉันรู้ค่ะตื่นเช้ามานี่บางทีอาบน้ำแทบไม่ทันเลยที่จะต้องไปทำงานฉะนั้นเวลาเราไม่มีเวลาว่างขนาดนั้น บางทีเราอาจจะอยากสวดตอนเช้าด้วยใช่ไหมคะเริ่มวันใหม่ด้วยสิ่งดีๆนะคะบางที เราอยากสวดตอนเช้าด้วยเราก็ ไม่มีเวลามากราบท่านมองภาพท่านเราก็ คิดเอาตั้งภาพท่านในหัวนะคะหรือว่าเมมไว้ในโทรศัพท์ก็มองภาพท่านแล้วก็ พูดเลยค่ะพูดแล้วก็ ถวายชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สวดเลยบางทีหลวงตามาบอกว่าไม่จำเป็นต้องมีพิธีอะไรมากเลยก็สวดแบบดิบๆไปเลยคาถาจักรพรรดิไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ มันอยู่ที่ใจที่เราน้อมจะสวดพระคาถาจริงๆค่ะดิฉันคิดว่าทุกอย่างอยู่ที่ใจจริงๆ เพราะว่าการที่เราจะน้อมไปคิดถึงพระคาถาแล้วมาสวดเนี่ยดิฉันว่ามันยากนะคะเพราะว่าปกติ ชีวิตเราเนี่ยเราจะดูอย่างอื่นไปมากกว่าสวดมนต์อยู่แล้วฉะนั้นเวลาเราใจคิดอยากสวดเนี่ยเราสวดไปเลยค่ะดิฉันคิดอย่างนั้นนะดิฉันทำอะไรง่ายๆคือไม่ค่อยมีพิธีรีตองกับชีวิตเป็นคนที่ทำอะไรง่ายๆทำแล้วเบาทำแล้วรู้สึกสุขใจทำแล้ว รู้สึก ยังไงล่ะคะจะบอกว่าไงทำแล้วรู้สึกไม่กดดันอะค่ะดิฉันเป็นคนแบบนั้นฉะนั้นดิฉันก็เลยอยากแนะนำท่านว่าให้ทำอะไร ง่ายๆทำแล้วเบาทำแล้วไม่กดดันนั่นแหละค่ะคือเราจะเห็นผลในสิ่งที่เราปฏิบัติมากขึ้น เดี๋ยวก่อนจะไปเนาะก่อนจะลาเดี๋ยวขอทิ้งท้ายนิดนึง ถ้าใครที่สวดไปได้สักระยะหนึ่งแล้วดิฉันจะเดี๋ยวคราวหน้าดิฉันมาเล่าแล้วกันนะคะเรื่องนี้น้องสาวบอกว่าเวลาใครเดินผ่านหน้าเนี่ย ไอ้ความคิดของไอ้คนคนงนนั้นนะคะมันจะวิ่งเข้ามาในหัวแล้วค่ะฟุ๊บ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 เหมือนใครเคยดูหนังเรื่อง Matrix มั้งคะ Matrix ที่เขาแบบเหมือนแบบ มันยังไงเนาะจะบอกว่ายังไงเนาะคือเราจะอ่านความคิดของคนได้แล้วก็เราก็ จะ บางทีน้องบอกว่าจนรู้สึกว่าไม่อยากรู้และเรื่องของคนอื่นเนี่ยเวลามองหน้าเขาเนี่ยมันขึ้นเป็นตัวหนังสือเป็นความคิดของเขาเลยอะไรเงี้ยค่ะ ดิฉันก็ยังไม่ได้ในระดับนั้นนะคะก็คือแค่เอาเรื่องของน้องสาวมาเล่าให้ฟัง แต่ว่าดิฉันจะเล่าให้ฟังเรื่องนึงอ้าวยาวไปไหมเนี่ย เกิดมาไม่นานเนี่ยเกิดขึ้นมาไม่นานค่ะประมาณอาทิตย์ก่อนเนาะดิฉันก็สวดปกตินี่แหละค่ะแต่ว่าห่างตานะคะมันเห็นแบบ เหมือนแสงแวบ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 นะคะแบบมันเป็นเหมือน มัน spark นะคะมัน spark แล้วทีเนี้ยมันอยู่ห่างตาเราเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้อะไร spark ข้างข้างห่างตาเราก็จะมองหันมองไปแบบเนี้ยค่ะ มันจะเป็นเหมือนจุด จะเหมือนจุดดาวอะค่ะปิ๊บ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 อย่างเงี้ยแล้วมันก็ทำให้เราหันใช่ไหมคะเวลาเรารู้สึกว่าเหมือนมีอะไรอยู่ห่างตาเราจะมองเห็น เวลาก้มทำงานอย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นแบบข้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะดิฉันบอกก็แปลกดีเนาะสวดไปแล้วมีอะไรแปลกๆดีกับชีวิตมี สติ มากขึ้นดิฉันรู้สึกว่า เหมือนน้องสุกลวัฒน์ที่เล่าให้ฟังมีความสุขมากขึ้นในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านดิฉันก็มาพูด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 เหมือนเดิมเนาะก็อย่าลืมนะคะเดี๋ยวดิฉันทิ้งไลน์วัดถ้ำเมืองนะไว้ให้นะคะก็ช่วยกันสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนานะคะ ทุกๆอย่างร่วมทำร่วมกันเนาะจะได้ มี สิ่งที่ คุ้มครองจิตใจร่างกายเราด้วยรู้สึก ปลอดภัยในการใช้ชีวิตนะคะ โอเคค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านสวัสดีค่ะ